อิมัตุสะมังกะรังรักขนตุสะภะเทวะตัสสะปุกุณานุขัเวนะสกัสสุทิภวันตุเทภวตุสะพงกะรังรักขนตุสะภะเทวะ อุเตภวตุสัาธรรมกะรังรักขันตุสราปเทวสังพันธันุวีะสังโทิสัพพันธุ